วิดีโอนี้นะครับมีแอปมาใหม่อีกแล้วนะครับที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่สามารถทำเงินได้จริงนะครับแล้วก็ทำเงินได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับเพราะว่าผมได้รับคำแนะนำจาก user ที่ติดตามช่องของเรามานะครับผมนะเขาบอกว่าแอปนี้ทุกคนนะเขาเล่นมาประมาณ 3-5 วันได้มาอยู่ที่ 100 บาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรมีการทำเงินอย่างไรกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยที่ผ่านเข้ามาหรือติดตามช่อง ANC Studio อยู่แล้วนะครับผมนะในวิดีโอนี้นะครับเรามีแอปหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปที่ ใหม่นะสำหรับช่องของเราเพราะว่าผมไม่เคยรีวิวแอปนี้มาก่อนนะซึ่งแอปนี้ก็ได้รับคำแนะนำจาก user ที่ทำการ คอมเมนต์นะครับผมนะก็คือเขาติดตามแหละนะติดตามช่องมาแล้วก็คอมเมนต์นะครับบอกว่ามีแอปหนึ่งนะครับที่เขาเล่นอยู่นะครับซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแอปนี้เป็นแอปใหม่หรือแอปเก่านะครับแต่ว่าเขาเล่นมาประมาณ 3-5 วันก็ได้เงินอยู่ที่ 100 บาทนะครับก็ทำเงินได้ อยู่ที่ 100 บาททุกคนนะนี่คือเป็นแอปของเขานะเกี่ยวกับแอปนี้ก็คือดาวน์โหลดตอนนี้แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางของคุณเพื่อรับบัตรของขวัญอันมีค่าจากการเล่นเกมนะครับแอปนี้มีชื่อว่า Tyr Reward นะครับ Earn Gift Card เนาะจากค่ายของไทยเรทนะครับนี่ทุกคนนะแอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลดนะครับอายุ 3 ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้ดาวน์โหลดใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับใครที่อายุไม่ถึงก็ไม่ต้องอีกนะครับแล้วก็พื้นที่ในการติดตั้งอยู่ที่ 21 เมกะไบต์นะครับก็รีวิวอยู่ที่ 95,000 รีวิวโอ้โหเยอะมากทุกคนนะแล้วก็ได้รีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 ดาวถือว่าเยอะมากทุกคนนะ นี่คือรีวิวส่วนหนึ่งนะครับผมนะก็มีทั้ง 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวทุกคนนะมาลองอ่านรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับของเดือนนี้ทุกคนนะของปีนี้เดือนนี้เลยเนาะ จากคุณนี่ทุกคนนะชื่อนี้เลยนะบอกว่าเฮ้ยนี่แน่พักพวกทำไมแต้มรางวัลมันสูงเลี้ยวเลยหรอวะใครมันจะไปแลกไหวอ่ะแล้วก็จากคุณมิสพาริชาติบอกว่าดีค่ะมันมากนะครับ แล้วก็จากคุณนายเฉลิมสุโขบอกว่าลองเล่นดูก่อนถ้าถอนเงินได้จริงจะมาเพิ่มดาวที่เหลือให้ครับเราสามารถที่จะดูวิดีโอเราสามารถที่จะอ่านรีวิวอื่นๆได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวเชิงบวก รีวิวเชิงลบ แล้วก็ 5 ดาว 4 ดาวนะครับ 3 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 1 ดาวเรามาอ่านก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้งานได้หรือใครที่จะดูในคลิปนี้เพื่อ ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างการทำเงินอย่างไรก็สามารถดูได้นะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะครับนี่ทุกคนนะเราสามารถแปลภาษาได้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มาอ่านได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ แอปนี้โอ้โหยาวมากเลยเกี่ยวกับรายละเอียดของเขาเนาะ แอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2565 อีกทุกคนนะเวอร์ชัน Android 5.1 ขึ้นไปที่รองรับถ้าใครเวอร์ชัน Android 5.0 ลงมา ไม่สามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ ขนาดพื้นที่การดาวน์โหลดอยู่ที่ 26 21.06 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลด แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาเวอร์ชัน 1.3.64 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแอปพลิเคชันติดตั้งก่อนนะครับติดตั้งแอปนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็การติดตั้งนั้นจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความแรงของเครื่องโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับตรงนี้ ก็ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในส่วนของกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยต่อนะครับ ว่ามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของตรงนี้นะปรากฏว่าไม่พบความเสี่ยงนะครับ เราก็เปิดแอปได้เลยนะครับนี่ก็คือเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะ download and earn reward ทุกคนเขาเขียนไว้เมื่อกี้นั่นดาวน์โหลดแล้วก็ แสดงว่าเป็นงานดาวน์โหลดแอปหรอ ดาวน์โหลดแล้วก็ earn reward It is simple to win point you can redeem for premium price นะครับ ต่อมาก็ play game มี play game ด้วยนะครับ แล้วก็ get paid per minute you play ก็คือว่าเล่นเกมแล้วก็ได้รับเหรียญมานะครับแล้วก็อันนี้คือเราต้องเปิด permission สำหรับการใช้งานด้วยนะครับกด done ไปนะครับ อันนี้ก็เปิดตรงนี้หรอเปิดไป เปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ฉันตระหนักนะครับ แล้วก็รอกดคำว่าตกลงตรงนี้นะครับ เราถึงจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้ในการหารายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เผื่อว่าใครสนใจนะ จากนั้นก็นะครับไปที่หน้าเกมใหม่นะครับ กดเข้าไปใหม่นะ done ไปนี่ทุกคนนะขึ้น done แล้วนะครับ ก็ผ่านไป แล้วก็ now you can get paid by playing per minute นะ กด click to accept นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เราทำการสมัครสมาชิก โดยใช้ Gmail นะครับ ตรงนี้เราก็กดคำว่า sign up แล้วก็ with Google account ได้เลยนะครับ ซึ่งกดตรงนี้ไม่ได้ทุกคนนะเราต้องกดคำว่าตรงนี้ก่อนนะ I have read and agree นะครับ แล้วก็กด sign up ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเชื่อมต่อนะครับผมนะก็เขาถามอายุของเรานะ ก็ตอบเรื่องอายุของเราได้เลย แล้วก็กด continue ได้เลยนะครับ แล้วก็เพศด้วยนะครับ เป็น male หรือ female นะครับ จากนั้นเขาจะพาไปที่หน้าของ dashboard นะครับ นี่คือหน้า dashboard ของเกมนี้นะครับ หรือแอปพลิเคชันนี้นะ complete your profile and earn point นะครับ T point นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโซเชียลแหละนะ เป็น feedback แล้วก็ Discord ถ้าเราไปกดเหมือนถ้าเราไปกดที่ Instagram นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยนะ มันจะพาไปที่ตรงนี้ทุกคน แล้วก็กดติดตามไปเลยปั๊บทุกคนนะ แล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่แน่นๆนะครับได้มา 10 point ทุกคนนะ ไปที่ Facebook Fanpage ต่อนะครับอันนี้คือต้องผ่านเบราว์เซอร์เหรอ แล้วก็กดถูกใจนะครับอ่านได้ไหม แล้วก็ไปใหม่นะครับได้หรือเปล่านะครับอ่านได้มาทุกคน 20 point ทุกคนง่ายมากทุกคนนะเขาให้เราไปกดติดตามนั่นแหละทุกคนนะคือประมาณว่าเป็นการเพิ่ม sub นั่นแหละทุกคนนะ X แล้วก็ Discord นะก็ถ้าใครมีทุกช่องทางก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับตรงนี้นะพี่แบตก็จะได้อยู่ที่ 40 point ด้วยกันนะครับ อันนี้คือหน้า home นะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนั่นคือถัดมานะในส่วนนี้นะครับ ก็ดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะ ก็จะมีส่วนของอีเมลของเรา แล้วก็ Home Offer Reward Invite My Profile Get Help นะ เดี๋ยวเรามาค่อยเจาะลึกนะครับ น่าจะยาวๆหน่อยในส่วนคลิปนี้นะครับ ก็มาดูกันนะ ก็จะแนะนำแบบละเอียดเลยนะครับ ต่อมาคือเป็น New Offer ตรงนี้นะ ก็น่าเป็นในส่วนของเกมเนาะ Play Now Play Now ก็คือจะได้ในส่วน point มานะครับ กดเข้าไปเลย เป็นการเล่นเกมนะครับนี่ก็ Play Now ไปนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขแหละ คิดว่าน่าจะมีเงื่อนไขแหละทุกคนนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขอะไรบ้างนะ Easy Task ก็คือ Complete ให้ถึง level 50 จะได้ 25,000 point แล้วก็ Medium นะครับ 100 level จะได้อยู่ที่ 40,000 point 400,000 point หรือเปล่า 40,000 point นะครับ นี่คือภารกิจที่เราต้องทำนะครับผม ก็เกมอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ส่วน Hot Offer ก็คือเป็นในส่วนของ Task เป็นงานเนาะ ก็คือได้เป็นในส่วนของการโหลดแล้วเปล่ากดเข้าไปนะครับ เป็น God Rate นะครับ ก็กดเข้าไปปั๊บเขาให้เราเล่นเกมนี้แหละทุกคนนะ ก็ถ้าหากว่าเรา defeat state นะ ก็คือ2ถึง10 จะได้อยู่ที่ 50,000 point นะครับ นี่คือเงื่อนไขของเขานะครับผมนะ โอเคนะปั๊มนี้เลยในส่วนของ offer นะ offer มีเยอะมากแล้วก็ invite and earn นะครับ offer ก็คือเป็นเกมต่างๆนะ ต้องดาวน์โหลดแหละคิดว่านะอย่างเช่นเกมนี้ ก็เขาให้เรานะทำอะไรบ้างนะ complete chapter 2 complete within 16 days 10 ภายใน 16 วัน แล้วก็สำเร็จในส่วนของ chapter 4 นะครับ แล้วก็ภายใน 16 วันเช่นเดียวกันนะ complete chapter 10 ภายในอันนี้ไม่ได้บอกนะว่าภายในเท่าไหร่นะ ภายใน 16 วันเหมือนกันแหละนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมนั้นหนึ่งก็คือ make sure you select Google Play Store to download ก็คือว่าต้องแน่ใจว่าเราดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store 2 ดาวน์โหลดแล้วก็ right away after you click confirm button after the download complete now open the game from Google Play Store เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Play Store ใหม่แล้วก็กดเข้าเกมนะครับ ตามนี้เลยเนาะ ก็ทุกเกมต้องดาวน์โหลดนะครับ อันนี้คือหน้าสร้างรายได้คือว่า 1 คือการติดตามโซเชียลต่างๆ ของทางแอปพลิเคชันก็ได้รับรายได้ 2 ก็คือเป็นการดาวน์โหลดเกมนี่คือ 2 คือเป็นการเล่นเกมนะน่าเป็นการเล่นเกมแบบไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วเปล่าเดี๋ยวมาดูกันแป๊บนึงผมไม่ได้อ่านตรงนี้นะครับ ต้องดาวน์โหลดเหมือนกันเนาะก็คือ 2 คือต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเกมแล้วก็เล่นเกมตามเงื่อนไขของเขา 3 ก็เหมือนกันเลยคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขานะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับผมนะ ส่วนการตั้งค่าตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับอ๋อการตั้งค่าในส่วนของการแจ้งเตือนต่างๆนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น redeem ก็คือเป็นช่องทางการถอนเงินนะครับก็จะมีPayPal นะครับ แล้วก็Doctor Without starting from 5 ดอลลาร์เนาะ Lazada เผื่อใครนะครับ แล้วก็มี True Money ด้วยทุกคนนะ มี True Money ด้วยตั้งแต่ 1 ดอลลาร์ขึ้นไปนะ แล้วก็ 2 ดอลลาร์ขึ้นไปถึงจะสามารถถอนเงินได้เนาะ อันนี้ True Money นะครับ โอเค ก็ถือว่าดีนะ มี True Money นะ ผมว่าไม่มีทุกคนเมื่อกี้นะ แล้วก็ invite นะครับ invite ก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็แค่ copy link ตรงนี้ แล้วก็ไปแชร์กันได้เลยนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 10% Earn when your friend earn นะครับ แล้วก็ your friend reach first million point นะครับ ก็คือว่าเพื่อนของเราทำได้ 1 ล้านคะแนนเราจะได้อยู่ที่ 500,000K หรือเปล่า 500,000 คะแนนหรือเปล่า แล้วก็เพื่อนของเราทำได้ 10 ล้านเราจะได้ 2 ล้านคะแนนนะครับ ซึ่งคะแนนในการถอนเงินของ True Money Wallet นะ เดี๋ยวเรามาดูแป๊บหนึ่งนะ True Money Wallet นั้นตรงนี้นะครับก็ 1.37 ดอลลาร์นะครับ 1.37 ดอลลาร์นั้นต้องใช้ประมาณ 12172.93K นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะเป็นแสนคะแนนเลยทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็ 27 ดอลลาร์ประมาณเกือบพันบาทเนาะก็ต้องมีประมาณ 2.89 ล้านคะแนนทุกคนนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผมนะก็งานหลักๆคืองานทำ offer ในการดาวน์โหลดเล่นเกมแค่นั้นเอง แล้วก็ แชร์ลิงก์ทำ Affiliate นะครับผมนะก็สำหรับใครที่สนใจแอปนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ user ที่แนะนำในส่วนของแอปนี้ให้กับผมด้วยนะครับผมนะก็ถามว่าดูคลิปนี้อยู่นะสามารถที่จะคอมเมนต์ในส่วนของ รหัสดาวน์โหลดของคุณได้เลยนะครับตรงนี้เนาะก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาช่องทางการหาเงินฟรีนะครับตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้ทุกคนนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ